ก็สวัสดีกันด้วยครับผมอยู่กับผมบอส JVX Studio นะครับผมเสียงมันอาจจะก้องๆหน่อยนะครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยผมวันนี้ผมจะพามาดูแผน ที่ทุกท่านรอคอยแล้วก็มีคนเม้นขอมาเยอะนะครับว่าโหพี่อยากได้แผนนี้แผนนี้เมื่อไหร่จะมา จากงวดก่อนที่ผมเคยทำไปนะมันเป็นแผนของทีมชาติอิหร่านนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองดูของอิหร่านดูก่อนนะครับว่ามันมันยังเป็นแผนแผนนี้อยู่ไหม ถ้ายังไม่เป็นแผน สี่ สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม ผมก็จะ ไปอีกอีกทีมหนึ่งให้นะครับผม เดี๋ยวผมไปดูอิหร่านแป๊บนึงครับเดี๋ยวลองดูอิหร่านก่อน อิหร่านไม่รู้ว่าจะอัปเดตเป็นแผนเดิมไหมครับ แผนแรนะครับแผนนี้แผนแรนะครับ ตอนนี้คนก็กลับมาใช้กันเยอะนี่อิหร่านยังเป็นแผนนี้อยู่นะครับผม ห้า สี่ หนึ่ง นะครับผมแต่ว่านี่วันนี้ผมจะพามาดูอีกแผนเดิมที่ว่ามันได้หายไปจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับผมเข้ามาตรงนี้นะผม เข้าไปที่เอเชียนะผม แล้วก็ เอ เอฟ ซี แชมป์ แชมเปี้ยนลีกนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับ อ่า เป็นสีเหลืองๆครับผมเนี่ย เป็นตัวนี้นะผม อะไรนะ เซปาฮันอะไรไม่รู้นะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะผม เอส ซี ตัวนี้นะครับ กดยืนยันไป แผนที่สตรีมเมอร์ใช้กันเยอะนะผมแผนนี้ถ้าบางคนถ้าเซฟไม่ทันก็ มาได้นะครับวันนี้นะครับนี่ครับ กด default นะครับ นี่ครับก็จะเป็นแผนที่ผม สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับผมที่ว่ากองกลางตัวรุกตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับอืมแล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ สองตัวนะแผนนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นหน้าต่ำได้ เอ เอส ได้ ก็จะประมาณนี้นะผมนี่ก็เปลี่ยนเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้ แผนแรแผนเด็ดนะครับผมที่สตรีมเมอร์แล้วก็คนส่วนมากใช้กันนะครับผมหายากนะครับแผนนี้ ก็มีตัวนี้ครับแต่ว่ามีตัวอื่นไม่รู้แต่ว่าที่ผมหามาก็คือสโมสรของตัวนี้นะครับผม ใน ในลีกไอในโซนเอเชียนะครับผม ลองไปเลือกหากันดูนะครับผมจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ สองตัวตรงนี้นะครับสองตัว ที่ชูตัวรุกแล้วก็มีปีกที่ว่ายกสูง แอล ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เล่น quick counter ก็ได้แล้วก็ position game ก็โหดนะครับผมแผนนี้ ลองเล่นลองหากันดูนะครับผม ที่ผมมาจัดให้ตามคำขอแล้วผมถ้าอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมหรือว่ากำลังหาแผนไหนแล้วหาไม่เจอก็ เม้นไว้ใต้ล่าง description ไม่ใช่คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะไปตอบเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับผม ว่าแผนไหนดีแผนไหนเด็ดนะครับผมเนี่ยยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ